สวัสดีครับทุกท่านครับผมอ่า เดี๋ยวเขาก็ งานเขาก็ร้ายครับผมบ่ค่อยได้อัปเดตครับช่วงนี้เป็นงานซ่อมครับ งานซ่อมครับ เรือร้ายครับงานซ่อมทั้งนั้นครับตัวนี้ครับครับผม ก็จะมีงานตู้ครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกครับผม ฝนตกครับ เขาก็เฮ็ดงานไปเรื่อยๆครับผม มันจะมาเป็นสิงห์เทอร์โบครับผม ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผมตัวนี้ครับขึ้นรถแห่ครับตัวนี้ ตัวนี้เขากำลังรอปากครับขึ้นรถแห่คือกันครับ นี่กำลังรอปากครับเป็นปากโหลดครับ ตัวนี้เทอร์โบครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผม ตัวนี้จะเป็น รุ่นพิเศษเลยครับ ดามพุทธครับ ดามแน่นเลยครับด้านหน้าด้านในครับดามครับคาดกาวอย่างดีครับจะเป็น ตู้ขึ้นรถแห่ครับ สิงห์เทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผมตัวนี้ครับ เขากับงานเขากับมีมาเรื่อยๆครับผมบ่ขาดครับ ยามฝนก็พอได้ทำกันไปครับ นี่ครับผม สวยงามครับ กำลังเข่าขอบเรียกกันครับแต่ว่า หามือแดดครับจังชีได้ลงสี ครับผมเป็นน้ำสางนกนี่แหละครับฝนเลยตก มาทานคือเก่า ครับผมเข่าขอบเล็กสวยๆนี่สร้างนกผู้เดียวครับอยู่นี่ครับ
มือหนึ่งครับมือหนึ่ง
งามครับ มือหนึ่ง
มือหนึ่ง มือโตบ่ มือหนึ่งขาด
มือหนึ่งขาด สร้างนกครับเข้ายังแจบเลยครับ แล้วเขาก็เจ อัดซิลิโคนครับสร้างนกเยี่ยมมากครับผมเข่าขอบเล็กครับ บ่มีดุ้งบ่มีหยังเลยครับสร้างนกครับ
เชื่อมมือตั้งเล็กกันแล้ว
ครับผม ฮะ
เชื่อมมือตั้งเล็กกันละ
เชื่ออันอื่นบ่เชื่อมบ่
เชื่อมความสัมพันธ์ไว้ดอก
ว้า <laughs> โอ้ มาตรฐานอีกแล้วมาตรฐานอีกแล้ว
แล้วเช้าเมาเราบอกหนาบ่ห้าบ่
เออ ครับผมนะครับอันนี้ช่างเดียวครับผมช่างเดียวครับกำลังประกอบตู้ครับ ช่างเดียวเอาหากระลอปากสงสัยเมาอ่า เลซินครับเออ กำลังเอ่อ ซ่อมตู้ไอประกอบตู้ให้ลูกค้าครับตัวนี้ครับ เป็น พี เอส สิบห้าครับผมนี่ครับ กำลังประกอบตู้อุปกรณ์ครับเนี่ยครับของลูกค้าของเขาครับเป็นงานแบบบ้านๆครับตัวนี้ งานตะแกรงตัดธรรมดาครับผมนี่ประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ พี เอส ตัวนี้ครับใบละ หนึ่งพัน บาทครับผมอุปกรณ์ครบครับ ได้ได้เบ้าได้สเปคคอนครับได้หูจับตามรูปเลยครับใบละพันบาทครับผมตัวนี้ครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ครับผม หรือสิทักเฟซมาได้ครับช่างเอ็มคนเดิมครับผมสอบถามได้ครับ กำลังเร่งงานกันครับ งานเขาแต่นี่ก็ออกพรรษาก็เต็มแล้วครับ ประมาณร้อยสองร้อยใบครับผม ไปเฮ็ดเรื่อยๆครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามติดใจครับผมที่มาสั่งเฮาครับ ที่ได้ไปใช้งานกันครับ นี่ครับ เฮากะสิเฮ็ดให้เต็มที่ครับมาเอาไฟดับไปแล้วครับ โอ้ยเป็นกับช่างนกเตะปลักฟืนปลักไฟเนาะเจ้านี่เนาะ โอ้ยครับผม ช่างนกครับ เรื่องเชื่อมบ่ต้องห่วงครับ เหล็กครับ แล้วเป่าเหล็กอย่างงามครับ นี่ครับผม สวยงามครับ ด้านในครับ ตัวนี้จะเป็นปากโหลดครับก็รอทำสีครับผม นะครับ เทอร์โบครับเอากับมีให้ร้องพร้อมครับเทอร์โบครับมีให้ร้องฟังครับ เทอร์โบเล็กครับผม ครับผม นี่ครับผมครับ สวัสดีครับ